ก็จะสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราอยู่กับเกม Crisis Action ครับ ผมโอเคครับ วันนี้ครับเราก็จะมา ทำไม เราก็จะมาเล่น รักตาสองตาครับผม นี่ครับ โอเคครับไพทอนโอเคครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวผมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเคลียร์ประจำวันวันนี้ครับผมยังไม่ได้เคลียร์ครับสำหรับวันนี้ครับก็เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาเคลียร์ quest ประจำวัน แบบคร่าวๆให้คุณดู ง่ายๆ ครับผม เริ่มจาก นี่ครับ กดต่อสู้ด่วนครับ Combat Hall เลือกอันแรกฮันสุ่มแผน คุณอยากสุ่มแผนที่หรือไม่สุ่มก็ได้ครับผมโอเคครับ ก็วันนี้ครับ นี่นะเดี๋ยวขอกลับไปอธิบายก่อนเพราะเวลาอาจจะไม่พอครับ โอเคครับ ก็นี่ครับสำหรับภารกิจสุดยอดฮิต นะครับ อันนี้คุณต้องทำภารกิจในเนี้ยสิบอันให้เสร็จครับ ซึ่งมันมีมากกว่าสิบอันครับ ต่อมาครับโหมดท้าดวลระดับ ใด ระดับยากใด ได้ โหมดท้าดวลระดับยาก ใดก็ได้ผ่านหนึ่งครั้ง คือไปเล่นโหมดท้าดวลครับ คือโหมด โหมดครับเนี่ย challenge ครับ นี่ครับโหมดท้าดวลระดับยากอันนี้ครับ ซึ่งผมจะไม่เล่นครับ แต่ผมก็ไม่รู้บางบางครั้งผมไม่เล่นผมก็ทำภารกิจได้ ต่อมาครับโหมดท้าดวลกำจัด monster ห้าสิบตัวครับ ก็คือ ไปเล่นโหมดท้าดวลที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ แต่ว่าเพียงแค่ฆ่า monster ทั้งหมดห้าสิบตัวครับหรือฆ่าซอมบี้ห้าสิบตัวเลยอะไรพวกนั้น ครับผม ที่มันจะขึ้นอยู่ข้างๆครับ เวลาฆ่าได้ มันจะขึ้นว่า เค โอ เขาถ้าเกิดถ้าถึงห้าสิบคือเราทำภารกิจนี้ผ่านครับ ต่อมาครับ ในโหมดท้าดวลครับหยิบเครื่องมือได้ห้าอันครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ผมผมก็ไม่เคยได้มันสักทีผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการสุ่มหยิบ เขาเรียกว่าไงอุปกรณ์นี้เป็น item random บนพื้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคครับ ต่อมาโหมดท้าดวลชนะได้เหรียญผลงานหนึ่ง หนึ่งอันครับ ก็คือ ไปเล่น rank match อันนี้ครับ ไม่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 เล่นไม่เล่น ไปแล้วก็ไปเอาเหรียญครับ ซึ่ง เหรียญครับ คุณสามารถหาได้โดยจากการ ใช้ปืนหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ของคุณครับ ถ้าคิวห้าคิวติดโดยไม่ตาย ได้ เหรียญทองแดง ถ้าสิบคิวติดได้เหรียญเงิน สิบห้าคิวติดได้เหรียญทองครับผม ซึ่งมันก็จะมีเหรียญหลากหลายประเภทครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ขอหาก่อน เอ เนี่ยครับเช่นอันนี้ครับก็ใช้ปืนพกครับ ใช้ปืนพก อันนี้ใช้ปืนพก อันนี้ใช้ ปืนลูกซอง อันนี้ใช้ไรเฟิลจู่โจมครับ อันนี้ก็ปืนไรเฟิลสังหารครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็น sniper อันนี้ก็จะเป็นพวกปืนกลหนัก หรือปืนกลครับผม ต่อมานี่ก็เป็นระเบิดมือ หรือธนู ไฟบรร บรรลุสังหารต่อใช่ไหมส่วนอันนี้ครับก็ ใช้อาวุธหลาย ๆ ประเภทครับ ได้คิวจุดห้าคิวครับ โอเคครับ งั้นต่อกันเลยครับ โอเคถึงไหนแล้วต่อมาครับจับกลุ่มสมาชิกนี่ครับ หรือร่วมแรงใจภารกิจ ให้ คุณไปเล่น rank match แล้ว คือจะมีวิธีง่ายๆคือถ้าเกิด คุณเล่นแล้วมีเพื่อนเข้า มีเพื่อนเล่นตอนนั้นก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วย หรือไม่ก็คุณไปเล่นก่อนสักรอบหนึ่ง พอเล่นเสร็จกลับมาปุ๊บอะเพื่อนที่อยู่ทีมเดียวกับเราอะเขาจะอยู่ด้วยแล้วเราก็ให้เขากดค้นหาไปโดย อย่างนั้นนะครับ โดยมีพวกเขาอยู่ด้วยหรือมีเราเพราะนั้นเราก็จะ ทำให้ เอทำให้เราทำภารกิจนี้ผ่านครับ ต่อมาครับ ต่อสู้กับสนามรบ อันดับ สำเร็จครับ ก็คือไปเล่น rank match เมื่อกี้ครับ ต่อมาครับ วิกฤตชีวเคมี หรือง่ายคือเล่นโหมดซอมบี้ครับ ซึ่งโหมดซอมบี้ครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ จะมีสองแบบคือ Survival คือเมื่อเหลือ คือถ้าเกิดมีผู้เล่นสี่คน เมื่อเหลือหนึ่งคน จะมีฮีโร่หนึ่งคน ถ้ามีผู้เล่นแปดคน เหลือ สองเมื่อเหลือ คนสองคน คนทั้งพวกนั้นจะกลายเป็นฮีโร่ ส่วน Mountain นี้จะไม่มีใครเป็นฮีโร่ ทุกคนจะเป็นคนตลอดกาลจนจบแบบจนจบเกมครับ ซึ่ง Mountain จะยากกว่าครับ เพราะมันโดนตกครั้งเดียวตายนะต่อมาหมุนวงล้อโชคกับใช้ซะ เนี่ยครับหมุนล้อไปหมุนล้อก่อนนะครับ วงล้อ วี พี ครับตรงนี้ครับ ซึ่ง ผมว่าไม่มันต้องไปเติมเงินครับ เพื่อเป็น วี ไอ พี ครับผมเนี่ยเติมได้ครับ โอเคครับ ต่อมาครับ ใช้ใช้ชื่อเสียงครับ แรก ใช้ใช้เนี่ยใช้ครับ ใช้เครื่องสร้างแต้มอัปเกรดหนึ่งครั้งคือไปอัปเกรดครับ เดี๋ยวผมใช้กดแต้มอัปเกรดตรงนี้ แล้วก็เลือกยี่สิบชื่อเสียงพอครับ เพราะเกิดสองร้อยครับ มันไม่คุ้ม ถึงคุณจะใช้เลือกหนึ่งหรือสิบหรือร้อยเมตรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่า ให้ใช้ยี่สิบชื่อเสียงหรือหนึ่งเพชรครับผม โดยถ้าคุณต้องแบบคุณต้องสุ่มอีกประมาณร้อยครั้งแบบนี้ครับ ให้เนี่ยคุณกดวิจัยสิบครั้งครับ มันจะวิจัยแบบนั้นให้ได้ครั้งครับ เมื่อกี้เพื่อนผมก็ชวนครับกดเนี่ยครับทำภารกิจผ่านเลยครับ โอเคครับ ต่อมาครับ นี่ครับโหมดโซโล่โหมดระเบิดสงครามทีมรบโหมดทำลายล้างแล้วก็ซ่อมแซมอาวุธครับ ก็ คืออีก ไอ้ที่ผมโหมดตอนแรกครับ ก็ตอนคือมีให้เล่นโหมด hard โหมดทีม โหมด bomb และโซโล่ครับผม ส่วนแล้วก็ ซ่อมแซมอุปกรณ์ครับเนี่ยคุณสามารถดูได้จากเส้นแถบเหลืองนี้ครับ ถ้าแถบเหลืองคุณอ่ะ ใกล้หมดแล้ว ปืนคุณจะพัง คือผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะพังหรือมันจะหายไปไหนครับเพราะผมก็ไม่เคย ถึงขนาดนั้นครับ เนี่ยวิธีเข้ามาก็ หาปืนนั้นเนี่ยเช่น Tracker เอส วี ดี Tracker ครับทางนี้นะครับ กดซ่อมแซมเนี่ยครับมันจะมีค่าใช้จ่ายครับ ก็ให้กดยืนยันถ้าคุณมีตังพอครับ แค่นี้ครับ เห็นไหมครับ ภารกิจง่ายๆผ่านเลยครับ โอเคแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม ถ้าสำหรับใครที่อยากอัพเลเวลเยอะๆครับ ให้มาเล่น quest ประจำวันอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะได้ละสี่พัน สี่พัน สี่พัน เอ็กซ์ พี บ้าง สี่พัน สามพัน หนึ่งพัน อะไรพวกนี้ครับ มันจะได้เยอะพอสมควรเลยครับ เนี่ยครับผมเลเวลสามสองได้ก็เยอะ เพราะไอ้ภารกิจพวกนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณ ที่มาครับ แต่ก่อนจะไปครับ ผมลืมบอกนี่ครับ คุณสามารถใช้เพจกับแลกชิ้นส่วนได้ ถ้าคุณมีชิ้นส่วนเยอะไปโดยการไปอัพกดอัปเกรด กดแลกชิ้นส่วนครับ เลือกชิ้นส่วนครับ คือคุณสามารถเลือกชิ้นส่วนยังไงก็ได้เนี่ยครับ อยากได้ชิ้นส่วนไหนคุณอยากเช่นผม อยากได้ชิ้นส่วนทอมสันนี่ครับ คุณกดเข้าไปครับ เนี่ยครับ กดเลือกครับ อย่างนี้ครับ แล้วให้ครบสิบห้าอัน คุณจะได้ได้หนึ่งชิ้นส่วนครับ แป๊บนึงครับผมได้อ่างเปาครับ ผมได้อ่างเปาขอเวลาแป๊บนึงครับ อ๋อโอเคครับ ไม่ เนี่ยครับ ก็เกิดการแลกหนึ่งพันครับนะครับสิบห้าชิ้นของไอ้ชิ้นส่วนปืนเราเปิดได้ครับ เอาไปแลก เอาไปแลกสิบห้าชิ้น กดตรงนี้ครับ ยืนยันโดยใช้ เพื่อแลกหนึ่งชิ้นใช้สิบเพชรครับ ถ้างั้นก็จะทำให้ คุณได้ชิ้นส่วนปืนมา แล้วชิ้นส่วนปืนไว้ทำอะไรครับ ก็ถ้าเกิดเป็นชิ้นส่วนปืนทั่วไปที่ผมมีเนี่ยครับ เป็นปืนพวกนี้แล้วก็ จะเอาไว้เป็นตัวคริสตัลเนี่ยครับ สีชมพูครับ สีชมพูครับคริสตัลนะครับ เช่น เอ็ม ดี สาม ผมมีสามอันเนี่ยครับ จะใช้เป็นคริสตัลครับ ซึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นปืนที่คุณไม่มีเช่น เมื่อกี้ครับที่ผมให้ดูครับ ผมเลือกทอมสันครับ นั่นนะครับ ถ้าเกิดคุณสะสมครบ ตามที่จำนวนปืนต้องการครับ คุณก็จะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นปืนให้อัตโนมัติเลยครับ ผม ซึ่งแน่นอนครับ มันแลกปืนได้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็จะมีปืนอัศวินอะไรต่างๆอีกสี่ปืนครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอไปเล่นกับเพื่อนสักตาหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมากันอีกรอบกับผม บี เค Archer Game ใน Crisis Action ครั้งหน้ากับเพื่อนผม หลายๆคนอีกแปดคนมั้งครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย